อ่าสวัสดีครับผมอ่าวันนี้ก็จะมา รีวิวบังโคลนตัวใหม่ลายใหม่นะสำหรับ อ่า Forza สามห้าศูนย์ นะฮะ ก็ตอนนี้จะเป็นแบรนด์อ่า นี่ฮะ GTRS นะครับ อ่าดูรอบๆตัวมันก่อน ข้างหลังเหมือนเดิมนะครับเป็น ไฟเบอร์นะครับ น้ำหนักเบามาก ตรงนี้จะเป็นจะเป็นแผ่นเพจนะครับ อ่าตัวตัว Revolution ก็จะเป็น ก็จะเป็นสติกเกอร์นะฮะสติกเกอร์อย่างนี้นี่คือตัว Revolution นะตัวแรกนะฮะ รุ่นแรกก็ก็ยังมีจำหน่ายอยู่นะฮะ อ่า ตัวนี้เป็นไฟเบอร์เหมือนกัน นะครับ นี่คือลวดลายก็จะมีแบบมี มีความเหลี่ยมมากขึ้นนะฮะ นะ มีเหลี่ยมมีสันมากขึ้น แล้วก็เป็นรูยึดน็อตนะครับที่ยึดที่กองที่เดิม ก็มีการแก้ไขก็คือมีเป็นหลุมเพื่อให้น็อตเนี่ยจมลงไปได้พอดี นะฮะ แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ชุดนี้นะฮะน็อตเอ่อกิฟน็อตเป็นเราใช้เป็นของแท้ทั้งหมดนะฮะของเบิกแท้ทั้งหมด มันจะใส่ได้ง่ายมาก นะเราจะไม่ใช้พวกน็อตกิฟกิโลนะฮะ มันบาง แค่ไขก็พังแล้ว ก็ตัวนี้ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะฮะ สั่งซื้อกันได้นะฮะผ่านทางเพจร้านก็ได้นะฮะหรือทาง Shopee แล้วก็มีจำหน่ายนะฮะ เรื่องความยาว จะจะยาวกว่าตัว Revolution นะฮะประมาณหนึ่งนิ้ว แล้วก็ช่วงปลายเนี่ยจะกดเตี้ยลงมากว่าเดิมนะฮะจะไม่จะไม่เชิดเหมือนตัว Revolution แล้ว อ่า ติดตั้งง่ายเหมือนเดิมนะฮะนี่ก็เป็นกาว สาม เอ็ม ติดตั้งแล้วก็ลอกออกนะฮะ ลอกออกไปเลย มันจะติดที่อาร์มพอดี ตรงนี้มันจะเป็นร่องที่สำหรับสำหรับค้ำที่อาร์มนะฮะ กันกันดิ้น แต่จริงๆแล้วยึดน็อตแค่สองตัวเนี่ยก็ถือว่าอยู่แน่นแล้วนะ ก็ใช้ได้เลย ก็ใครสนใจก็มาสั่งซื้อกันได้นะฮะ